ด้วยนวัตกรรม Elastic Lift ของ Line HYALURON HD Radiant Lip Filler ช่วยยกกระชับ 5 จุดสำคัญบนใบหน้าที่อาจหย่อนคล้อยได้ง่าย เริ่มจากบริเวณหน้าผากโหนกแก้มเชิงกรามใต้คางและลำคอ เพราะอายุที่มากขึ้นสารอีลาสตินในร่างกายจึงผลิตได้น้อยลง มีสารซิลิมารินและอาร์ชินที่ผสมผสานอยู่ในเนื้อครีมจึงทำหน้าที่เข้ามาช่วยเติมเต็มและยกกระชับผิวบนใบหน้า ลดการหย่อนคล้อยของผิวให้กลับมากระชับ เด้งฟูแลดูเด็กอีกครั้งค่ะ สำหรับกลุ่ม ULTRAWHITE บวก SPOTLESS ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุด และถูกแนะนำมากที่สุดด้วยการทำวิจัยมากกว่า 10 ปี จึงได้สาร THIAMIDOL ซึ่งเป็นสารเอกสิทธิ์เฉพาะของ Eucerin เท่านั้น การผสมสองสารอย่าง THIAMIDOL และ HYALURON ด้วยการแบ่งช่องการจัดเก็บไว้ภายในขวดเดียวกัน เพื่อคงประสิทธิภาพของสารช่วยลดเลือนรอยฝ้ากระและจุดด่างดำได้มากถึง 10 เท่า และยับยั้งไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำอีก ด้วยพลังจากไฮยาลูรอนช่วยเติมน้ำให้ชั้นผิวพร้อมมอบความกระจ่างใสให้ผิวแลดูมีมิติมากขึ้น ในลายของ Ultra Sensitive เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวบอบบางและแพ้ง่าย ด้วยสาร bioactive สารตัวเดียวกับผิวช่วยบำรุงเซลล์ชั้นใต้ผิวให้แข็งแรง พร้อมฟื้นฟูผิวให้สามารถทนต่อการระคายเคืองต่างๆได้ดีและ Q10X สารที่มีอนุภาคเล็กจึงทำให้แทรกซึมสู่ใต้ชั้นผิวได้ไว ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับชั้นผิวหนัง เพื่อให้ริ้วรอยดูจางลง อีกทั้งยังมีantioxidant ทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันให้กับผิวอีกชั้น มอบความเรียบเนียนและกระจ่างใสให้ผิวหน้าอีกครั้ง ทางแบรนด์เคลมว่าภายใน1 สัปดาห์เห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปค่ะ ในกลุ่มของ Hyaluron Filler หากไม่พูดถึงตัวนี้ถือว่าพลาดมากค่ะ เซรั่มเนื้อเจลใสบางเบาซึมไวสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นใต้ชั้นผิวได้นานกว่า 24 ชั่วโมง ช่วยกระชับผิวและลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้า เหมาะกับทุกสภาพผิวมีกรดไฮยาลูรอนิกที่เข้มข้นถึง 3 เท่าและกลีเซอรีน ซึ่งเป็นสารจากธรรมชาติที่ผิวสามารถสร้างได้เอง แต่เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจึงผลิตได้น้อยลงส่งผลให้หน้าเรามีริ้วรอยและไม่กระชับ จึงเหมาะสำหรับคนมีปัญหาผิวขาดน้ำและมีริ้วรอยค่ะ จากไลน์ ULTRAWHITE WHITE บวก SPOTLESS มีส่วนผสมของ THIAMIDOL ได้รับการวิจัยแล้วว่าสามารถช่วยลดเลือนจุดด่างดำ รอยฝ้ากระเฉพาะจุดได้ดีถึง 20 เท่าด้วยเทคโนโลยี Targeted Pigment Corrector ช่วยแก้ไขปัญหารอยดำต่างๆได้ด้วยความเข้มข้นของสารถึง 300 เท่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนภายใน 2 สัปดาห์ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาฝ้ากระที่เห็นได้ชัด หรือผู้มีปัญหาหนักๆเป็นอีกตัวที่หลายๆคนแนะนำให้ใช้ด้วยผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด